สวัสดีครับพบกับผมนะครับกับอาจารย์เชนครับที่ปรึกษาทางใจครับ ในวันที่ 25 มิถุนายน 2567 ครับวันอังคารวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเราดูกันครับ ดวงชะตาของเกิดวันจันทร์เป็นยังไงเราดูกันครับ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะครับ ทำอะไรนะครับก็ไม่ได้ดังใจนะครับถูกกลั่น
แกล้งนะครับ
ถูกเข้าใจผิดนะครับวันนี้นะครับคุณต้องการคนคอยดูแลคอย
ช่วยเหลือคอยฮิวใจนะครับ
ทำอะไรนะครับทำผิดไปก็ ผิดกับคนรักไปก็ไปง้อเขานะครับอย่าอีโก้เยอะนะครับอย่าตัวตนเยอะนะครับ ไม่งั้นคุณจะไม่มีความสบายใจเลยวันนี้นะครับกับคนวันจันทร์ครับ ดวงชะตาที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงลองดูกันครับ
คนวันอังคารวันนี้นะครับมีสัญญาใจสัญญาอะไรกับใครไว้นะครับคุณต้องทำตามรักษาสัญญานะ โดยเฉพาะนะครับเป็นสัญญาที่สัญญากับคนในครอบครัวไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องลูกเด็กเล็กแดงนะครับต้องทำตามนะครับวันนี้เขาจะถูกสัญญาคุณยิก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 เลยนะครับ จะบอกว่าวันนี้นะคุณอาจจะมีการเสียเงินนะครับในการแก้ปัญหาเหล่านี้ครับ
ดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับ
นี่เกิดวันพุธวันนี้นะครับแม่ พยายามนะครับที่จะผ่อนคลายตัวเองนะครับต้องทั้งที่แบกปัญหาโลกมาเยอะนะครับมีแต่เรื่องวุ่นวายจิตใจนะครับต่อสู้วันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางความคิดและทางคำพูดนะครับแต่สิ่งนี้คุณวางเอาไว้นะครับกับโปรเจกต์กับเรื่องงานของคุณกับเรื่องที่คุณหวังเอาไว้นะครับจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ครับวันนี้เหนื่อยไหมครับ
ดวงชะตาที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นยังไงเรามาดูกันครับ
นี่เกิดวันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับแม่ สิ่งที่หวังเอาไว้นะครับประสบความสำเร็จนะครับถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นทางเลือกที่เราไม่ตั้งใจที่จะเลือกก็ตามนะครับแต่เราดันทำมันได้ดีนะครับ
ผู้ใหญ่นะครับ
ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วครับพร้อมที่จะโยนโปรเจกต์ต่างๆมาอีกให้เราแบกรับภาระต่อไปครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนครับ
ดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงเรามาดูกันครับ
คนที่เกิดวันพฤหัสในวันนี้นะครับมีเรื่องเศร้าหมองจิตใจนะครับทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจทำอะไรก็ถูกห้ามปรามไปหมดนะครับมิตรสหายคนใกล้ตัวนะครับ ผมใช้คำว่าหักหลังเรานะครับวันนี้เราเล่าอะไรเขาฟังไปนะครับเราทำอะไรนะครับหรือเราปรึกษาเขานะครับเขาเอาความคิดของเราไปใช้นะครับแล้วสิ่งที่เราทำไปมันกลายเป็นว่าหัวหน้าคุณผู้ร่วมงานคุณ
หรือว่า เจ้านายของคุณนะครับมองว่า
คุณโปรเจกต์นี้คุณไม่ได้คิดเองนะครับทั้งที่คุณ
เป็นคนคิดเองครับลำบาก
อกลำบากใจน่าดูครับ
ดวงชะตาที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงดูกันครับ
คนที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้นะครับ มีเป้าหมายในชีวิตนี้ครับวางแผนชีวิตเอาไว้นะครับที่อยากจะใช้ ชีวิตนะครับในช่วงบั้นปลายหรือในช่วงของ วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับกับคนในครอบครัวนะครับกับสิ่งที่วางแผนเอาไว้นะครับยังตกลงปรงใจกันไม่ได้นะครับมีความคิดแตกแยกแตกหักนะครับ คนหนึ่งจะไปอีกที่หนึ่งคนหนึ่งจะไปอีกทางหนึ่งนะครับก็ขอให้คุยกันได้ด้วยดีครับ
ดวงชะตาที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงดูกันครับ
คนที่เกิดวันเสาร์ในวันนี้นะครับแม่ทำอะไรนะครับ
ตั้งใจจะไปไหนนะครับ
ก็มีแต่อะไรมารั้งเอาไว้นะครับงานการที่เราทำเอาไว้ก็ถูกรั้งเอาไว้นะครับสิ่งที่ตัดสินใจนะครับสิ่งที่ตัดสินใจทำในวันนี้สิ่งที่ลงทุนในวันนี้สิ่งที่คาดหวังในวันนี้ไม่ได้เป็นไปตามที่หวังนะครับ
ดวงชะตาที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงมาดูกันครับ
ในวันอาทิตย์วันนี้นะครับผมใช้คำว่าปรงนะครับ
วันนี้
ปรงเลยนะครับกับการที่เราได้เป็นหัวหน้างานไปสอนงานใครนะครับ มีแต่เรื่องปวดหัวนะครับ เป็นวิทยากรด้วยนะครับวันนี้ให้ทำให้จิตใจสบายครับให้ความรู้ความสามารถของตัวเองครับนำพานะครับชีวิต นะครับวันนี้คุณนะครับมีเกณฑ์ที่จะนำให้ความรู้ของใครสักคนหนึ่งนะครับหรือหัวหน้างานสอนงานนะครับด้วยจิตใจมุ่งมั่นในการเป็นผู้ให้นะครับวันนี้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ